สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะ ตอนนี้เจ้าภาพกำลังตักบาตรคนแรกเด้อค่ะเด้อ เจ้าภาพเพิ่นให้เกียรติเจ้าภาพเพิ่นก่อนจ้าเจ้าภาพเพิ่นพี่เขยพี่สาวค่ะ ให้เจ้าภาพให้เกียรติเจ้าภาพเพิ่นตักบาตรก่อนเด้อค่ะเด้อ เพื่อนบ้านจังตามมา
ภาพจงเจริญนะ
ขอให้เจ้าภาพรวยๆรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านเด้อค่ะเด้อ สาธุให้เจ้าภาพเพิ่นก่อนเด้อค่ะ เจ้าภาพเพิ่นทำบุญตักบาตรก่อน นี่ค่ะ คนที่ถึงรางวัลที่หนึ่งคนนี้ค่ะ นี่ละ สิบสองล้าน สิบสองล้านเด้อค่ะเด้อคนนี้ค่ะ ถามเพิ่นหนึ่งหนึ่งแปดเพิ่นว่า บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดเด้อเพิ่นว่าหมานหมานมา
มามาเจ้าภาพเอาแล้ว
อ้าวมาค่ะอ้าว บ้านนี้เพื่อนบ้านคนสำคัญที่สุดค่ะนี่ คุณคุณพี่สนันค่ะ คนต่อไปคุณแม่แสงค่ะ สาธุเด้ออธิษฐานเอาเด้อค่ะวันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านึกเอาโลด จ้า อันนี้คุณพี่แดงค่ะ สาธุนำเด้อค่ะเด้อผู้ใดมาร่วมงานบุญขอให้รวยสุขุสุขคนเด้อ รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าจ้าอันนี้พี่ยุทธค่ะสาธุพี่ยุทธ รวยรวยเฮงเฮงปังปังอันนี้ผู้ใหญ่บ้านเอารอโกโม สวัสดีจ้าผู้ใหญ่บ้านสาธุเด้อร่ำรวยเด้อ ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอันนี้คุณแม่ต้อยค่ะคุณแม่ต้อยสุวรรณไตรจ้าคุณแม่สายดงอุทิศค่ะ แม่ต้อย อันนี้คุณแม่ต้อยแม่ฤทธิ์ค่ะแม่ว่านค่ะ อันนี้คนสวยค่ะ เนาะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเด้อคุณแม่บิน ขออนุญาตทั้งพี่ค่ะบัดนี้ ขออนุญาตทั้งพี่
วันเชื่อนั่นนั่นไหม
ค่ะ ตอนนี้กำลังทยอยตักบาตรกันเด้อค่ะเด้อ เพื่อนบ้านกำลัง มาร่วมอนุโมทนาบุญกับร้านโชติกา บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดนะคะเด้อไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยจ้าหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดค่ะอันนี้คุณแม่ คุณพี่คนสวยและคุณแม่บินแม่บิน สาธุน้ำเด้อค่ะเด้อมาร่วมบุญมื้อนี้สาธุร่ำรวยร่ำรวยค่ะสาธุคุณพ่อประเสริฐค่ะ พ่อเสริฐสาธุเด้อสาธุ พี่น้องทุกคน อันนี้คนสำคัญเลยค่ะในครอบครัวนี่ค่ะเก้าแปดเพิ่นมาเมื่อคืนเพิ่นมาซ่าอดค่ะเลขเล่า <laughs> เอาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนจักไปเอางวดหน้า มาละค่ะเพื่อนบ้านทุกๆท่าน เพื่อนเพื่อนบ้านมาแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้พี่อ่อนค่ะพี่อ่อน อันนี้พี่น้องเพิ่นค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน นี่น้องเบลล่ากำลังมาค่ะ ใส่ค่ะเจ้าภาพใหญ่อ๋อสวัสดีค่ะเจ้าภาพสาธุดำเด้องานบุญบ้านบ้านเลขที่หยังเกาะ หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เอฟ ซี ขอให้ซื้อลอตเตอรี่สิบสองล้านเลยค่ะเด้อถือเฮงๆปังๆ สาธุ มาแล้วค่ะมาแล้ว สาธุเด้อ สาธุ อ้าวนาดวงหวัดดีค่ะสาธุค่ะ ได้บุญหลายๆเด้อค่ะเด้อให้เฮงๆปังๆมันๆเด้อ เริ่มเก้าแปดตี เริ่มเก้าแปดอ้าวน้องเบลล่าเบลล่าสวัสดีค่ะ น้องเบลล่าสวัสดีค่ะ เพิ่นบ่สู่กล้อง มาแล้วค่ะมาแล้วเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านมาแล้ว
ยัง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 
สาธุเด้ออาบ้านเบิดค่ะแม่ครัวบ้านนั้นเบิดตากล้องกับบ้านใส่อยู่ ตุ๊กตา มาถือกล้องให้แน่ มาถือกล้องให้เดี๋ยวสิไปใส่บาตรนี่ถ้าถือไว้จังสิเด้อ โบ้เก่าเขาฉันมีถือไว้จังสิให้เห็น ถือจังจับจังสิไหมจับดีๆเด้อนี่ให้เห็นเดี๋ยวเบิ่งให้เห็นทุกคนบ่ เออให้ถือให้แน่แป๊บนึงเดี๋ยวฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยายมาเอาโทรศัพท์ก่อน วันนี้ใส่บาตร บ้านพี่ศรีบุญ ตักบาตรหยาดน้ำร้าน
สาธุค่ะพี่อ้วนคนสุดท้ายค่ะพี่อ้วนได้ลาบใหญ่ก็มูค่ะสาธุเด้อเฮงเฮงปังปังมันหมานจ้า อ้าวมีคุณพ่อคุณพ่อยังยังบ่ทันสุดท้ายค่ะ
ยังอยู่ค่ะยัง
มีมีคุณพ่ออยู่ คุณพ่อผู้มีเกียรติ สาธุ เมื่อแล้ว แปลวเขามาไปแปลวเขามา
เดี๋ยวเขาสิเขาที่
เออ สาธุค่ะ นี่ค่ะ บุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งเด้อค่ะเด้อประจำหมู่บ้านเราอุดมสาธุสาธุค่ะ อ่าสวัสดีค่ะใบเลขนะครับ ใบเลขนะครับสุดรอเจ้าภาพด้วยนี่ก็ได้มาจากไหนคะมื้อนี้มาร่วมงานบุญน้ำรู้สึกจากไหนมาร่วมงานบุญน้ำเพลินมื้อนี้
ห้าห้า ดีใจจ้าดีใจน้ำเพิ่นจ้าโรคขีดที่สองจ้า
ค่ะสาธุ อ่ะตอนนี้เพิ่นกำลัง พอออกเพิ่นกำลังจะเตรียมเก็บ เพิ่นกำลังจะเตรียมเก็บบาตรเพื่อไปถวายพระอาจารย์เด้อค่ะเด้อ เพิ่นกำลังเตรียม เก็บให้เรียบร้อยเพื่อว่าไปถวายอาจารย์อีกเทื่อนึงพระอาจารย์อีกเทื่อนึงค่ะมีผู้ใหญ่บ้านมีพ่อแหลม มีคุณพ่อสนันแล้วก็ น้องอาตีแล้วก็นายดาค่ะ ยังค่ะยังยังพระเอกสองท่านค่ะ มีนายดามีอาตีค่ะ สาธุ เจ้าภาพเจ้าภาพเพิ่นคนสุดท้ายค่ะอันนี้ลูกเขยเพิ่นเด้อค่ะเด้อลูกเขย เจ้างานเพิ่น กับน้องเขยน้องจาจาล่ะค่ะอ่าสาธุ อ่าตอนนี้พ่อออกเพิ่นกำลังสิเก็บบาตรเพื่อไปถวายพระอาจารย์ในงานเด้อค่ะเด้อเพิ่นกำลังเตรียมเก็บบาตรเพราะว่า อ่า เพื่อนบ้านทุกท่านได้ทำบุญตักบาตรใส่บาตรเรียบร้อยแล้วเอาเหลือคู่แดงค่ะเหลือคู่แดง เหลือคู่แดงกับพี่หนูค่ะ เหลือพี่หนูเด้อค่ะเด้อพี่หนู คู่แดงค่ะ สาธุ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วคู่แดงกับพี่หนูค่ะปิดท้ายค่ะ สาธุน้ำเพลิน สาธุ อ่าสาธุค่ะคู่แดงในบุญหลายๆเด้อมันหมานเฮงๆปังๆคู่แดงเป่งไดมันอยู่บอกเก้าศูนย์สาม
มานอยู่
สาธุดีใจน้ำเด้อดีใจน้ำเด้อเอามาที่นี่เซ็ตสมบูรณ์แน่นอนค่ะตอนนี้ผู้ใหญ่บ้าน บ้านเราอุดมของเฮาแล้วก็คุณพ่อสนันกำลังเก็บ บาตรเพื่อไปถวายพระอาจารย์ เพื่อทำพิธีต่อไปค่ะ ท้ายนี้น้องจาจาขอฝาก กด คลิปเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องค่ะกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ